มาทาจาก Music Lesson นะคะ ตอนนี้ก็ อี พี เจ็ด กันแล้ว เรายังอยู่ใน section ลูกส่งกันนะคะ จะมาลองเอ่อเล่นลูกส่งบนจังหวะสามพยางค์กับหกพยางค์จะเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลูกส่งสามพยางค์กันก่อน อ่ะเราคงตีสามพยางค์กันมาเป็นอยู่แล้วจาก rudiment ครั้งแรกที่เราได้ฝึกกันไปนะคะ ทีนี้เราลองถ้ามันเป็นลูกส่งเนี่ย มันจะกระจายไปอยู่บนพื้นที่ต่างๆ เสียงจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองตีให้ฟังกันนะคะ แต่ว่ามาทาจะมี trick จะเสริมนิดนึงนะคะด้วยความที่สามพยางค์มันก็ง่ายๆอยู่แล้วเนาะ เราจะมาลองเออใช้ double stroke กันบ้างนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราตีเป็น single stroke ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายกันมาตลอดอยู่ละ ซึ่งแบบฝึกหัดนั้นเราได้ฝึกทั้ง double ทั้ง paradiddle มาแล้วนะคะ ในไอเดียในกรุ๊ปสามเนี่ยมันก็จะแบ่งได้ไม่กี่แบบนะคะ จะมาแนะนำ sticking ที่เป็นขวาซ้ายซ้ายนะคะ เราจะมาลองตีบน snare ก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเราลองแจกไปที่ใบต่างๆ มันก็จะเป็นไอเดียของลูกส่งได้นะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองตีแค่ลูกส่งอย่างเดียว ทีนี้ได้ไอเดียการแจกใบไปแล้ว เรามาลองดูหกพยางค์กันต่อนะคะ ซึ่งหกพยางค์เนี่ยก็คือพูดง่ายๆ มันก็เหมือนสามพยางค์ที่คูณสองนะคะ เหมือนเร็วขึ้นไปเท่าตัวหนึ่ง อ่า หนึ่งจังหวะมีหกตัว เดี๋ยวจะมาลองตีให้ดูสักรอบหนึ่งนะคะ ในความเร็วเจ็ดสิบเนี่ยค่ะ ถ้านับ triplet จะเป็นอย่างนี้ one triplet two triplet three triplet four triplet ถ้าเป็นหกพยางค์นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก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  แค่นี้เองอะค่ะ ทีนี้เรามาลองเอาไอเดียหกพยางค์เนี่ยมาใช้แบบที่ไม่ไม่เป็นแบบ single stroke บ้างนะคะ จะมีลูกลูกลูกหนึ่งที่มาทาได้เรียนมาจาก เหล่าอาจารย์ทั้งหลายที่เคยสอนมานะคะ ซึ่งเป็นลูกที่มาทาคิดว่าเท่ดี อยากให้ทุกคนฝึกตามกันดูนะคะ ลูกนี้นะคะ sticking จะเป็นขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้าย นะคะ ก็มันก็จะวนมาจบขวาจังหวะหนึ่งจะเป็นขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวา โอเค เรามาตีแค่บน snare ก่อน โอเค เราลองกระจายมือดูนะคะ เพราะว่าลูกตอนที่อาจารย์สอนมาเนี่ยคือแพ็กเกจนี้เลย มันจะเสียงจะเป็นอย่างนี้ ลองตีให้ดูนะคะ พร้อมกันอีกรอบหนึ่งนะคะ One two three ซึ่งจริงๆเนี่ยจังหวะสามพยางค์หกพยางค์เนี่ยเวลาใช้ในลูกส่งมันจะให้ feeling ที่ดูแบบเออโมทาวดูเก่าๆ แต่ว่าเพลงปัจจุบันนี้ก็เอามาใช้เยอะเหมือนกัน หวังว่าแบบฝึกหัดนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ วันนี้ก็เตรียมเพลงมาเล่นให้ดูที่เขาใช้ไอเดียลูกส่งแบบหกพยางค์เนี่ยแหละค่ะ เป็นเพลงผู้ลาสักคำของพี่ๆ The Parkinson นะคะ
จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบ แค่พบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบใครดีกว่า ในวันนี้ขอเพียงว่าให้เธอพูดจากันสักคำ ปล่อยให้ฉัน
ก็เป็นไงกันบ้างคะ จบแล้วกับ อี พี ที่เจ็ดนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์อะไรไปบ้างนะคะ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย แล้วก็ฝากติดตาม อี พี หน้า เราจะเจอกันอีก อี พี เดียวเท่านั้น ยังไงก็ฝากซ้อมที่ผ่านมา แล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย